สวัสดีชาว Brilliantcrypto ทุกคน วันนี้ผมจิน ซึ่งเป็น brand ambassador และแอดมินของทาง Brilliantcrypto นี่ผมจะมาสอน detail คร่าวๆเกี่ยวกับตัวเกมทั้งวิธีเล่นและวิธีเปลี่ยน Region เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เผื่อที่จะถอนเงินออก โอเค เรามาเริ่มกันก่อนเลย ก่อนอื่นเนี่ย เวลาเราเข้ามาหน้าล็อบบี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เป็นเจ้าของพลั่ว เราก็จะสามารถไปขุดตัวเพชรเนี่ยได้ในการเป็น scholar ซึ่ง วิธีหาเหมืองนะครับ เวลากดทาง Go as Scholar เนี่ย ผมแนะนำให้เลือกจากเหมืองที่มีเพชรสีขาวเนี่ยจำนวนขึ้นน้อยๆผมก็ต้องเลื่อนหาเลย ขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ ผมว่าถ้าประมาณหลักสัก 20 เนี่ยกำลังดี อันนี้ 30 30 โอเค 30 ก็ยังมีโอกาสเจออยู่ โอเค พอเราเจอเหมืองที่อยากเล่นแล้วเนี่ย เพชรมันจะมีเพชรรุ้งใช่ไหมครับ เพชรรุ้งเนี่ยมันเขียนว่า1/5แปลว่ายังเหลืออีก 4 เม็ด ซึ่งเพชรรุ้งถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าของพลั่ว เวลาเราขุดเจอเนี่ย เพชรรุ้งเนี่ยมันก็จะเข้าไปที่เจ้าของ เราจะไม่ได้อะไร นอกจากเปอร์เซ็นต์เลือดของขวานเนี่ยมันจะรีกลับมา ก็จะสามารถขุดต่อได้ แล้วก็จำนวนเพชรสีขาวเนี่ย ถ้าเกิดมันเหลือยิ่งน้อยมามันขึ้นแบบ 31/85 เนี่ย แปลว่ามันยังเหลือเยอะอยู่ ก็ยังเหลืออีกเท่าไหร่54 ยังเหลือ 54 เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเจอเพชรเนี่ยมันก็จะยิ่งเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเลือกเหมืองครับ ก็แนะนำให้ดูเหมืองที่มันมีจำนวนเพชรขึ้น น้อยๆ แล้วก็ถ้าดูฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะมีเขียนว่า SCHOLAR Share Rate ถ้าเกิดมันขึ้น 80% แปลว่าเจ้าของเหมืองหรือเจ้าของพลั่วเนี่ยเขาจะได้แค่ 20% ส่วนเราที่เป็นคนขุดเนี่ยถ้าขุดเจอเพชรขาวเราจะได้ 80% แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ควรรู้คือ เหมืองหนึ่งเนี่ยสามารถขุดกันได้พร้อมกันทั้งหมด 6 คน เพราะมันจะมี 6 สล็อตใช่ไหมครับ แต่ว่าเจ้าของพลั่วเนี่ยต้อง อาศัยพลั่ว 6 อัน เราถึงจะสามารถขุดได้พร้อมกัน 6 คน ข้อดีของเวลาเราขุด เหมืองที่มันมีคนเยอะๆเนี่ย ถ้าเกิดอีกคนนึงเจอเพชรระหว่างที่เราขุดอยู่ มันก็จะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับคนที่อยู่ในเหมืองนั้น ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นคนเจอเพชร แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีบอกไซส์เพชรอยู่ว่าไซส์เพชรมันจะประมาณไหน อันนี้แปลว่าเหมืองนี้ดีครับ แปลว่ามันจะมีสามารถเจอเพชรใหญ่ได้ ถ้ายิ่งเจอเพชรใหญ่ จำนวนเงินที่เราจะได้ก็จะเยอะขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ควรดูคือ Mine Level ครับ Mine Level ถ้าเกิดมากกว่า 10 เนี่ย เราจะใช้ไอตัวสแกนเนอร์ ที่เวลาเราหาเพชรใช่ไหมครับ มันจะร้องติดติดติดเนี่ย เราจะใช้ได้2 step เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า Mine Level มันมากกว่า 10 ถือว่าโอเค แต่ถ้าต่ำกว่า 10 ก็ไม่เป็นไร เราอาจจะใช้ได้ step เดียว แต่ก็ยังขุดได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผม โอเคกับเหมืองนี้แล้ว ผมก็จะเลือกกดตัว pickaxe แล้วก็กดตรงนี้ที่ go mining อ้าวแต่ pickaxe โดนเลนงั้นไม่เป็นไร เราหาใหม่ ผมก็ต้องเลื่อนหาใหม่ เลื่อนหาที่จำนวนเพชรสีขาวมันน้อยๆอันนี้เลย อันนี้โอ้เลเวล10ด้วย แล้วก็มีแค่ 18 โอเค ผม go เลย โอเค พอเข้ามาในเหมืองนะครับ trick ในการขุดก็คือเราเปิดแผนที่ดูก่อนว่า โอเค ตรงไหนที่เราสามารถขุดได้ ไอ้ส้มๆเนี่ยแปลว่ามีคนไปขุดมาแล้ว ซึ่งแต่เหมืองเนี้ยถ้าเรากด escape ดูอ่ะ มันยังเหลืออีกตั้งประมาณ เหลืออีกประมาณ60 60 เท่าไหร่อ่ะ 67 เหลือเพชรขาวอีก 67 เพราะโอกาสในการเจอเพชรเนี่ยมันยังเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นจริงๆเราไปขุดตรงไหนก็น่าจะเจอง่ายมาก แต่ผมจะไปขุดจากดูแล้วกันว่าตรงไหนที่เขาขุดไว้เยอะๆโอเค ผมก็เดินไปเลย เดินตามแผนที่ไปปุ๊บ ตรงนี้เขามีการขุดไปแล้ว โอเค งั้นผมลองเข้าจากตรงนี้ดู โอเค วิธีการขุดนะครับ ตรงนี้ดีกว่า เห็น อันนี้ไหมครับ มันจะมีพื้นที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนเนี่ย อันนี้จริงๆเราต้องเริ่มขุดจากตรงนี้ก่อน แต่ว่าเพชรจริงๆอ่ะมันจะอยู่หลังพื้นสีขาว แต่ถ้าเราเริ่มขุดจากพื้นสีขาวเรื่อยๆเนี่ย โดยที่ไม่เจอเพชรเนี่ยเจ้าของพลั่วสามารถเตะเราออกจากห้องได้ วิธีการขุดก็คือเราเริ่มขุดจากเพชรพื้นสีอ่อนก่อน สีน้ำตาลอ่อน จากนั้นพอเราเริ่มเจอ พื้นสีน้ำตาลแดงแล้วเนี่ย โอเคแปลว่าเราใกล้เจอเพชรแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะขุดไอ้พื้นสีน้ำตาลแดงต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็กดใช้สแกนเนอร์หาไอ้ตัวเพชรนะครับ ตรงนี้พื้นสีขาวเยอะเกิน แล้วสแกนเนอร์ไม่ร้องเลย แปลว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมลองเปลี่ยนที่ดีกว่า ตรงนี้ทำเลไม่ดี โง่เฮงไม่ค่อยดี ผมไปที่อื่นก่อน พื้นน้ำตาลสีอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ขุดยากนะครับ อันนี้ไม่แนะนำให้ขุด เราจะไปเริ่มขุดจากพื้นน้ำตาลสีน้ำตาลแดงนี้ก่อน แล้วก็สแกนหาเรื่อยๆ อันนี้มีคนขุดให้แล้ว เราก็แค่เข้าไปสแกน อันนี้ผมผ่านไม่ได้ ผมต้องขุดออก โอเค แล้วก็เปิดสแกนเนอร์ไปเรื่อยๆครับ โอเคผมว่าตรงนี้มีแววเพราะพื้นมันเป็นสีน้ำตาลแดงผมขุดเลย อันสีเหลืองๆนี่จะเป็น EXP นะครับถ้าเกิดผมขุดเนี่ยลองดูด้านซ้ายบนไว้ครับเปอร์เซ็นต์มันจะขึ้น อันนี้มันสำหรับเหมืองที่ยังไม่ถึงเลเวล10ถ้ายังไม่ถึงเลเวล10เนี่ยเราจะใช้สแกนเนอร์ได้แค่ step เดียวก็คือ step แรก step แรกเนี่ยถ้ามันร้องแปลว่าเพชรจะอยู่ใกล้มาก step 2เนี่ยมันจะเพิ่มระยะในการหาเพชรไปได้อีกตอนนี้ผมใช้ step 2ก็ยังไม่เจอเพชรเพราะฉะนั้นผมต้องขุดอีก ขุดไปครับเจอพื้นสีขาวถ้าเกิดไอเรดาร์ยังไม่ร้องอย่าเพิ่งขุดต่อครับ ไปให้ขุดพวกพื้นสีแดงก่อนครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ร้องผมว่าตรงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้เพราะตรงนี้มันสีเทาทั้งหมดเลย แล้วสีเทาแล้วก็ไม่ร้องด้วย สแกนเนอร์ไม่ร้องเพราะฉะนั้นผมต้อง ออกครับ ลองขุดตรงนี้ครับ ขุดไปครับพื้นสีน้ำตาล น้ำตาลต้องน้ำตาลแดงนะครับ น้ำตาลแดงจะขุดยากกว่า น้ำตาลอ่อน แต่พอขุดน้ำตาลแดงไปเยอะๆแล้วเจอพื้นสีขาวเนี่ยแล้วคุณเปิดสแกนเนอร์จะมีโอกาสเจอเพชรเยอะครับ เนี่ยครับผมก็เปิดสแกนเนอร์เลยเนี่ยเห็นไหมครับแป๊บเดียวก็ร้องละ ถ้าเกิดร้อง กดสแกนเนอร์ step 2แล้วร้องเนี่ยแปลว่าโอเคอยู่ในระยะละ แต่ว่าพอกด step 1ไม่ร้อง คุณอาจจะต้อง ขุดเพิ่มอีกนิดนึง ผมลองกด มีไหม กดสแกนเนอร์ไกลยังมีอยู่แปลว่ายังอยู่ในละแวกนี้ครับ โอเคพอสแกนเนอร์ใกล้ก็เริ่มร้องแล้วแปลว่ามันอยู่แถวนี้ครับ พอมันอยู่แถวนี้ ก็ขุดต่อเลยครับ ถ้าสแกนเนอร์ใกล้เจอแปลว่าเริ่มขุดพื้นสีขาวได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้คือผม ขุดรอบๆก่อน ขุดรอบๆเพื่อใช้สแกนเนอร์เล็ก แล้วพอผมเดินไปซ้ายแล้วถ้ามันไม่ร้องเนี่ยแปลว่ามันอยู่ฝั่งขวา พอถ้าเดินไปซ้ายแล้วมันร้องถี่ขึ้น ไอตัวสแกนเนอร์เปลี่ยนจากแสงสีน้ำเงิน เป็นสีเขียวเห็นไหมครับ อันนี้เป็นน้ำเงินเห็นไหมครับ น้ำมันก็จะร้องช้าหน่อย พอเป็นสีเขียวปุ๊บ เป็นสีเขียวปุ๊บ แปลว่ามันเริ่มอยู่ใกล้ขึ้นแล้ว แต่ผมต้องหาก่อนว่าสีเขียวมันอยู่ตรงไหนสีเขียวอยู่ตรงนี้ ผมก็ต้องขุดต่อตรงนี้ สีเขียว แปลว่ามันอยู่ใกล้ มันอยู่ใกล้มากครับ มันอยู่ละแวกนี้ครับ ก็ต้องขุดแล้วก็ใช้สแกนเนอร์เป็นตัวช่วยครับ โอเคครับ ไอตัวสแกนเนอร์จะมี3 step นะครับ จะมีเป็นสีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีเหลือง ถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยมันจะร้องถี่มาก แปลว่าใกล้เจอแล้ว อยู่ใกล้มากๆ อันนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นสีเหลือง แปลว่าผมต้องขุดตรงนี้ต่อ แล้วผมใกล้เจอเพชรละ แล้วผมหาสแกนเนอร์ต่อ สแกนเนอร์แปลว่าเพชรอยู่นี่ โอ้โห ผมลืมดู โอเค เนี่ยครับ คือ trick ในการเล่นก็คือใช้สแกนเนอร์เป็นตัวช่วยเรื่อยๆครับ คือตอนนี้มันเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ คือถ้าผมเดินกลับไปเนี่ย โอเค มันจะ เป็นสีฟ้า สีน้ำเงินใช่ไหมครับ สีน้ำเงินแปลว่าอยู่ใกล้แต่ไม่ใกล้มาก คุณต้องเดินหาให้มันเป็นสีเขียว พอสีเขียวเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็ต้อง ขุดแล้วก็ดูอีกว่า เดินไปตรงไหนมันจะเป็นสีเหลือง พอผมเดินไปอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นสีเหลืองอ่ะ ก็แปลว่ามันอยู่ใกล้มากครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ข้างบนผมขุดเจอแล้ว แต่ว่าไม่เห็น <laughs> แล้วพอเจอก็ขุดต่อครับ ขุดทำลายไอตัว ไอเปลือกเพชรสีน้ำเงินออก ผมเจอเพชรละ โอเค นี่ครับ วิธีเจอเพชรง่ายมากเลยครับ แล้วก็วิธีขุดนะครับจริงๆแนะนำให้ขุดแค่จุดเดียวครับ คือถ้าเราขุดอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ มันจะไม่ค่อยแตกครับ เราจี้ไปที่จุดเดียวเลย แล้วก็ขุดโฟกัสแค่ขุดเดียว มันจะแตกเร็วกว่า ครับ พอเจอเพชรแล้วเนี่ย โอเค เราก็ออกมาข้างนอก การที่เราจะถอนเงินออกได้ครับ หลังจากเจอเพชร เราต้องเปลี่ยน region ให้เป็นญี่ปุ่น ถ้า region เรายังเป็นไทยอยู่เนี่ย ไอตัว เพชรที่เราขุดได้มันจะเป็น BRIL Point ครับ มันยังจะไม่ใช่ตัว BRIL จริงๆ เราต้องเปลี่ยน region เป็นญี่ปุ่นก่อน มันถึงจะแปลงจาก BRIL Point มาเป็น BRIL วิธีที่จะแปลงที่จะเปลี่ยน region เป็นญี่ปุ่นนะครับ ก็คือเราแค่มาตรงคลิกตรงเนี้ยตรง setting and support ครับ แล้วก็ไปตรง account ครับ หลังจากนั้นไปตรง change country of residence ครับ แล้วก็เลือกให้มันเป็นselect your country เลือกเป็นเอเชีย แล้วก็เลือกเป็น Japan หลังจากนั้นก็กด next แล้วกด confirm กด agree ครับ แล้วกดโอเคครับ โอเค พอเปลี่ยนแล้วเนี่ย เกมมันจะรีรอบหนึ่ง เราก็รอครับ พอเกมรีเสร็จเราก็กดเข้าไปใหม่ แล้วตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่า วิธีที่จะเช็คว่า ไอตัวเพชรที่เราขุดมามันแปลงจาก BRIL Point เป็น BRIL Token แล้วยัง เราแค่กดเข้าไปที่ wallet ครับ ใส่ password ของตัว wallet แล้วก็ไปเช็คตรง transaction history ครับ คือก่อนหน้านี้ผมเล่นเป็นเซิร์ฟไทยเหมือนกัน ซึ่งถ้าเล่นเป็นเซิร์ฟไทยอ่ะมันจะเข้าเป็น BRIL Point เห็นไหมครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่น พอเปลี่ยนเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ทางเกมจะแปลงไอ้ BRIL Point มาเป็น BRIL Token หรือ BRIL ธรรมดาให้เป็นอัตโนมัติ ซึ่งใน 1 วันเนี่ยเขาจะมีรอบตัดของเขาอยู่ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารอบตัดมันเมื่อไหร่ แต่ว่ารอครับ รอแล้วก็เช็คไอ้ตรง transaction history เนี่ย ถ้ามันเป็น BRIL แล้วเราก็สามารถถอนเงินออกได้ ครับ ก็คร่าวๆแล้วน่าจะประมาณนี้ครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่น Brilliantcrypto ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถถามผมเข้ามาใน Discord หรือว่า DM เข้ามาถามผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมตอบ ครับงั้นวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ